ไปฟ้าไม่ถล่มหรอก อีกอย่างนะเสินตู้ให้ข้าเฝ้าเจ้าไว้ให้ดี
เจ้าเป็นสหายข้าหรือเขากันแน่ ฉุยฉุยเจ้ารู้จักข้าดี หากข้าตัดสินใจใครก็ขวางไม่ได้ ตอนนี้มีอยู่เรื่องหนึ่ง จำเป็นต้องให้เจ้าช่วย
เราไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นเช่นนี้จริงๆผู้ก่อเหตุคดีเลวร้ายมหันต์ จะเป็นภรรยาม่าย ของขุนนางผู้ซื่อสัตย์ถังเฉิงอี้ เหตุใดเจ้าจึงทำเช่นนี้ เราจำได้ว่า เจ้ากับผู้หญิงใหญ่ถังผู้นี้ไปมาหาสู่ชิดเชื้อ บัดนี้ นางคือผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม อิงอ๋อง เจ้ารู้ถึงสายสนกลในหรือไม่
เสด็จแม่โปรดไตร่ตรองแม้ลูกกับฮูหยินใหญ่ถังจะไปมาหาสู่แต่เรื่องที่นางฆ่าคนลูกไม่รู้ด้วยจริงๆเพคะหากลูกรู้ว่านางคือฆาตกรไม่มีทางใกล้ชิดกับนางแน่
ข้าอยากถามเจ้า เหตุใดต้องเข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์มากมายเช่นนั้นด้วย
หม่อมฉันไม่ได้ฆ่าผู้บริสุทธิ์
ต้าชางมีกฎหมาย บริสุทธิ์หรือไม่ให้ท่านจำกัดความเหรอ เหยียนซิ่งอัลกรมอาญาจับจ้วงล่วงเกินใต้สถานการณ์คับขันขอไทฮองไทเฮาประทานอภัย
กระหม่อมปกครองหย่อนยานภรรยาจึงหาญกล้าขอไทฮองไทเฮาลงอาญา
ไม่เป็นไร ได้ยินว่าฮูหยินเซินเชี่ยวชาญเรื่องการใช้หลักเหตุผลทำคดีเป็นอย่างมาก ตอนนี้เมิ่งเช่อหรานคนนี้นางไม่ยอมสารภาพ เจ้ามีความเห็นใดหรือไม่
ทูลไทฮองไทเฮา บุรุษเหล่านั้นที่ฮูหยินใหญ่ถางข้าล้วนมีสัญญามั่นหมายแต่ชอบไปคลุกที่ตรอกซ่องเริงรมมั่วสุมกับคีติกาส่วนสตรีล้วนมีแต่รูปโฉมคล้ายกันมวยผมทรงเซียนบวยบินอีกทั้งเป็นคีติกาที่เชี่ยวชาญผีผา
หุบปากใครจะเชื่อวาจาเพ้อเจ้อของเจ้า
ไทฮองไทเฮาศพทั้งหมดที่ถูกค้นพบล้วนแต่ถูกใช้ชาดแดงมาชะลอการเน่าเปื่อยส่งผลให้เวลาตายที่คำนวณออกมาคลาดเคลื่อนไม่แม่นยำเมื่อพวกหม่อมฉันอนุมานเวลาตายได้ก็สังเกตได้ว่าล้วนเป็นช่วงวันอาทิตย์อุทัยที่สำนักโหรหลวงคำนวณเอาไว้ ฮูหยินใหญ่ถัง ทั้งหมดนี้ที่ท่านทำ แค่เพราะความสนุกชั่ววูบในใจจริงเหรอ แรกเริ่มข้าเดาว่าท่านก่อเหตุอิงจากความคล้ายของรูปลักษณ์ ต่อมาข้าถึงได้พบว่ามูลเหตุในนั้น มาจากการหมกมุ่นในตัวตนซะมากกว่า ข้าเดาว่าสาเหตุที่ท่านฆ่าหญิงเหล่านั้นเป็นได้ว่าพวกนางเชื่อมโยงกับใครบางคนที่สนิทกับท่านอย่างยิ่ง
เจ้าหุบปากเดี๋ยวนี้
ท่านได้รับแรงกระตุ้นใช่หรือไม่ หรือไม่ก็เคยมีสัมพันธ์กับชายอื่นในสถานเริงรมย์ และเกิดขึ้นในวันอาทิตย์อุทัย
เหลวไหลทั้งเพ อยากเล่นงานใครย่อมกุเรื่องได้
จริงสิ ไม่กี่วันก่อนท่านพี่เป็นไข้ลมหนาวช่วงนี้อากาศหนาวท่านพี่ต้องใส่ใจสุขภาพให้มาก
ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว หากฮูหยินใส่ใจสามีให้มากหน่อย ต่อไปสามีก็ไม่เป็นไข้แล้ว ว่าแต่เจ้า เพิ่งพบเรื่องร้ายมาทำไมไม่พักผ่อนให้ดี
ก็คนเขา เป็นห่วงท่านพี่นี่
ผู้บัญชาการเซินช่างเห็นหน่วยเป็นบ้านจริงๆเลย ส่วนฮูหยินเซินก็ยิ่งเห็นที่นี่เป็นห้องนอนบ้านตัวเองไปแล้ว
เห็นพวกเจ้าทั้งสองรักใคร่ลึกซึ้งเราก็ปลาบปลื้มนัก แต่ว่าฮูหยินเซิน ตอนนี้เรื่องคดีเป็นสำคัญ เจ้าต้องจัดการให้เหมาะสมนะ
เพคะหม่อมฉันรู้ผิดแล้ว
สีเสียงเหรินขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ
สุยเสียงเหรินหน่วยอี้เหลียงถวายคำนับไทฮองไทเฮา คุณหนูหก กระหม่อมทูลลา
ที่จริงทางหน่วยอี้เหลียงขุดศพได้อีกหนึ่งคู่เพคะ นี่คือภาพเหมือนที่ได้หลังหม่อมฉันปรับใบหน้าผู้ตายเพคะ
เอามานะ เอามา คืนเขามาให้ข้าเดี๋ยวนี้
เป็นไปตามคาด ในใจของท่าน ท่านต่างหากที่เป็นเหยื่อ
เจ้าจะไปรู้อะไรแล้ว
<laughs>
นี่ไม่ใช่ความผิดของข้า เป็นพวกเขาผิดต่อข้าก่อน เป็นพวกเขา ทั้งหมดเป็นความผิดของพวกเขา ข้าดีกับเขาขนาดนี้เหตุใดเขาต้องหักหลังข้าด้วย
ที่ท่านพูดถึง คือคนในภาพเหมือน สามีคนแรกของท่าน
เขานี่แหละ สมัยเด็กๆน้องสาวข้าถูกคนลักพาตัวไป ตอนที่พวกเราพบกัน นางก็ได้กลายเป็น คีติกาบรรเลง ผีผาแล้ว เวลานั้นข้าแต่งงานแล้ว แต่ข้าไม่เคยคาดคิดในวันอาทิตย์อุทัย ในวันอาทิตย์อุทัยข้าพบว่านางกับสามีข้ามีสัมพันธ์กัน คนสองคนที่ข้ารักมากที่สุด คนสองคนที่ข้าเชื่อใจมากที่สุด กลับพากันหักหลังข้าเพื่อรักษาหน้า ข้ามอบสุราพิษให้นางหนึ่งจอกแต่คิดไม่ถึงว่าสามีข้ากลับดื่มสุราจอกนั้นเข้าไปไม่ หลังสามีข้าจากไป น้องสาวก็หายตัวไปข้าตามหานางอยู่นานมากจริงๆ สุดท้าย ข้าก็พบนางในหลุมศพ พวกเขาสองคนนอนกอดกันแนบแน่น ไม่ใช่แบบนี้ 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 นางหญิงแพทย์สยานั่นไม่ใช่แม้แต่น้องสาวของข้าเลยด้วยซ้ำนางเป็นแค่นางคีติกาที่มายั่วยวนสามีของข้าเท่านั้นเองนางน่ะ สมควรตายแล้วคนดีๆที่ไหนจะมายั่วยวนสามีคนอื่น นางสมควรถูกฉีกเป็นชิ้นๆสมควรถูกเลาะเอ็นถลกหนังสมควรถูกชาวโลกเหยียดหยามทุกคนทั่วล่าเย้ยหยัน
เพราะสตรีเหล่านั้นมีรูปโฉมคล้ายน้องสาวท่าน ท่านเลยฆ่าทิ้ง
งามหรือไม่ <laughs>
งามมาก
พวกนางสมควรตาย พวกบุรุษเฮงซวย ทำไมต้องลุ่มหลงคีติกาเหล่านั้นด้วย ทำไมกัน
ในใต้หล้านี้ ใช่ว่าทุกคนจะเลือกชีวิตตนได้ หลายคนเกิดมาในสถานเริงรมย์เพราะต้องใช้ความงามปรนนิบัติหาได้มีตัวเลือก อีกอย่างนี่ไม่ใช่เหตุผลที่จะพรากชีวิตคนอื่น
<laughs> ที่จริงตอนแรกเริ่ม ข้าก็เคยโทษตัวข้าเอง หากไม่ใช่เพราะข้า น้องข้าก็คงไม่ตาย สามีข้าก็คงไม่ตายด้วย หากไม่ใช่เพราะความคิดเพียงชั่ววูบของข้า ข้าก็คงไม่ต้องเสียคนใกล้ชิดสองคนไปพร้อมกัน
ท่านเลยนึกเสียใจ จัดท่าศพพวกนั้นให้โอบกอดกันและกัน เพื่อเติมเต็มให้
ฮูหยินเซิน